ไอ้ตาม นี่มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย นี่มึงจ้องมองกูตาไม่กระพริบเลยนะ มึงจะหึงจะห่วงอะไรกู มึงจะระแวงอะไรกูนักหนา
อะไร
ใช่มิ้นแฟนมึงปะวะเนี่ย เนี่ย
เฮ้ย อืมกลับไปจัดสักทีนึงเอ้ย
เด้ มีรูปคู่หน้าจอด้วยไหนดิดิอะไร อมแตงซะด้วยรักจัด
อืมโถไอ้สัตว์ใครจะแบบสับรางเก่งแบบมึงเล่าไอ้ชายโชดไอ้โสดไปเรื่อย
อ้าวทำไมกูว่าหารักแท้ป่ะวะ
โถจากแอปหาคู่เลยนะ
ทำไมอ่ะ
รักแท้ทุย
โถที่มึงยังมีรักแท้ได้เลย
โธ่
เฮ้ยไอ้ตาม นี่
อะไร
ใช่มิ้นแฟนมึงปะวะเนี่ย เนี่ย
เฮ้ย
แล้วมิ้นท์มันรู้จักมึงปะเนี่ย
ไม่รู้จักอ่ะเพราะมึงไม่เคยแนะนำไม่รู้จักเลย
ใครจะไปแนะนำล่ะแต่มึงก็จีบแฟนกูอีก
โธ่กูแยกแยะออกน่ะไหนแฟนเพื่อนไหนแฟนคนอื่นน่ะ
ถุย ว่าแต่
ทักไปดิ
ทักเลยเหรอ
เออทักไปเลย
แน่ใจนะ
เออดิ
อืมทักไปแล้ว
เออ ถ้ามันตอบแบบบอกกูด้วยนะ
เออได้เลย
เฮ้
ผมแตกเลยเหรอ
เออโอมแตงแตงเว้ย
ครับ ทำงาน
ไอ้ตาม นี่มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย นี่มึงจ้องมองกูตาไม่กระพริบเลยนะ มึงจะหึงจะห่วงอะไรกู มึงจะระแวงอะไรกูนักหนา
เปล่า กูก็แค่มองคนที่กูรักแค่นั้นเองมีอะไรหรอก
ยังอีก มึงนี่จุกจิกจุนจ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครทักมา
เพื่อนกูทักมา สัตว์เอาเลยหมา
ดูดิ แล้วไป เป็นขี้ไป เป็นขี้ชิบหาย
ใครวะเหรอ
เฮ้ยอามเมียกูตอบกลับ Tinder ยังวะกูได้หาเรื่องทะเลาะถูก
อ่าน แต่ไม่ตอบวะกูว่ามึงเลิกจับผิดเมียมึงเถอะหัดเชื่อใจเมียมึงบ้าง
เอองั้นแค่นี้แหละ
เออ
ค่ะ
มีแฟนยังครับ
มีแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วสนใจวันไนท์สแตนด์ไหมครับ
วันไนท์สแตนพ่องตีนเถอะค่ะ
มีผัวแล้วจะมาเล่นทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยอามมินทักมาอย่างเนี่ย
ยังเลย เหรอ เออ
อ้าว พี่ไม่ไปบาร์ลับอ่ะ อ่ะพี่ผมฝากถูกเลยนะ เฮ้ยทักแล้วบอกด้วยนะ
เออได้
ไอ้กะ
อีเลื่อน ไปไหนพี่ถ่วงแค่เหรอ เฮ้ย เมียตามแม่งน่ารักจริงว่ะกูเลยยอมใจมันเลย โตกูอีกอะ โอ้ย ว้าวอีกแล้ว
เข้าข้างเมียอีก เชื่อใจก็เชื่อใจวะ
ทำไมยังไงไอ้ตามนี่มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยกูถามจริง มึงนี่นะกวนตีนกูตั้งแต่ในห้องน้ำแล้วนะทำไมมึงไม่เชื่อใจกูเหรอ หรือยังไง นี่มึงเมื่อกูคบกันเนี่ยเป็นแฟนกันมันต้องเชื่อใจกันถูกปะ เออแล้วยังไงมึงมานั่งระแวงกูเนี่ยนะกูถามจริงถ้ามึงเรามานั่งระแวงกูไม่เชื่อใจกูเนี่ยมึงก็เลิกกูไปเลย
อุ้ยขอโทษ นะกูไม่ทำอีกแล้วกูเชื่อใจมึงอีกแล้วอุ้ยขอโทษนะคะไปแล้วโอ้ยขอโทษไปแล้วไปเลยนะนะจ๊ะ อืม
อย่านะมึงอย่าให้กูเห็นว่าเป็นอย่างนี้อีกครั้งนะถ้ามึงทำอย่างนี้แล้วกูรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจขึ้นมานะเก็บข้าวของหนีแม่ง
นี่ยากเลยนะ รักกันรักกันโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
คนรักกันก็ต้องเชื่อใจกัน ความรักถึงจะยืนยาวต่อไปได้